ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Ladda อยู่ที่ HuaHin แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารซึ่งยื่นลงไปในน้ำนะคะ เป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ของเมือง HuaHin นะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ วัชกูออปเปอร์วัชกูออปเปอร์ สาวๆถ่ายรูปรวมกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ Ladda จะพาทานอาหารเย็นริมทะเลนะคะ บรรยากาศดีมาก วันนี้ฝนไม่ตกช่วงบ่าย เราก็ได้ทานอาหารกันนะคะ ตามไปเลยค่ะ ไปทานด้วยกันค่ะ วันนี้ทานอาหารทะเลกันนะคะ บรรยากาศดีค่ะ มีปูสดๆเป็นๆตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็มีรายการปูด้วยค่ะ ต่อค่ะไปต่อค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะก็จะเป็นร้านยื่นลงไปในทะเลนะคะ แล้วก็สามารถเห็นวิวสวยงามมากนะคะ ดูค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่เปิดมาหลายสิบปีแล้วนะคะ เก่าแก่มากใน HuaHin ชาวเลเนี่ยค่ะ วันนี้เรามาหลายคนนะคะ มีน้องๆมาจากกรุงเทพแล้วก็เพื่อนแพทจากพิษณุโลกนะคะฮายสาวๆ นี่ค่ะมากันหลายคนนะคะ
นะคะ วันนี้มาทานอาหารเย็นกันนะคะ มากับสาวๆนี่ค่ะ สาวๆนี่สวัสดีนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมนี่เพื่อนกันด้วย มาทานอาหารเย็นค่ะ ที่ชาวเลนี่เพื่อน
น้ำทะเลกำลังขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าคลื่นซัดเข้าหาฝั่งแล้วค่ะ น้ำขึ้นนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศดีค่ะ ช่วงนี้ไฮซีซั่นฝรั่งเยอะนะคะ ฝรั่งมาทานเยอะค่ะ อาหารทะเลบ้านเรา
อร่อยมาก อร่อยมาก
นี่มาก่อนอย่างอื่นเลยค่ะ มาก่อนเลย
เพราะว่าสั่งตั้งแต่อยู่ในห้องน้ำ
<laughs> Mango sticky rice ค่ะ
พอมี
อย่างมาแล้วค่ะปลากระพงอะไรนะเธอปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ตัวใหญ่มาก เอาโน่นอีกอย่างนั่นคืออะไรเอ่ยหมึกไข่นะคะหมึกไข่เห็นไหมพวกสูก็อยากถ่ายปลากระพงราดน้ำปลาแล้วมาถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนมาถ่ายก่อนไหมวิดีโอเอานี่เอานี่ค่ะ อะไรเนี่ยเรียกอะไรบอกสิบอกผัดทะเลจานร้อน โอเค
Er det jeg order?
อย่าดูออเดอร์นั้น seafood ร้อนๆนะคะกระทะ
Er ikke det tom yam goong, da?
ร้อน ไหนต้มยำกุ้งนุ่นคำมาเอตโพต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งก็มีนะคะ original เลยค่ะ
รับรองไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เอออันนี้อะไรเธอ เอาบอกหน่อย
อันนี้ปูนิ่ม
อ๋อ นี่ปูนิ่มค่ะ ที่น้องบีสั่งใช่ไหมอันนี้เหรอลูก ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ปูนิ่ม นี่ค่ะ ปูนิ่มนะคะ นี่ปูนิ่มนะคะ เห็นไหมสูก็ถ่าย ฮัลโหล ฮัลโหล นู่นเห็นไหม
And then I fall in the water.
อ่ะสาวๆอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
ยังไม่ได้ชิม
อร่อยนี่หมด
อร่อยใช่ไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงไปหนึ่งจานละ
ข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้วนะคะ ไม่ได้เลยไม่ได้ เห็นแต่ลุงเรานี้ไม่มีปัญหาแกชอบออกด้วยซ้ำลุงเราออกนั่นแหละ
อะไรอ่ะ
ต้มยำเพื่อนเขาบอกว่าเราทำอร่อยกว่านะคะ
นี่นะคะ ทานอาหารเย็นกันนะคะ
อาหารหลายอย่างอยู่นะคะ อยู่ตกก็ประมาณ 4,000 ค่ะ แล้วก็หลากหลายอย่าง ทุกอย่างอร่อย แต่ว่าเขาบอกว่าต้มยำเราทำอร่อยกว่าที่นี่ ปลาเราสั่งมาสองชนิดนะคะ มีปลากระพง อันนี้เป็นซีฟู้ด
อะไรเนี่ยเรียกอะไรบอกสิ
seafood จานร้อนของ
ผัดทะเลจานร้อน
ลุงเขาสั่งนะคะจาน
โอเค
นี่ก็เป็นปูนิ่มค่ะ ปูนิ่มก็อร่อยอยู่
ฮัลโหล
สนุกสนานกันไปอร่อยกันไปค่ะ อิ่มอร่อยไป
อาหารนะคะก็ปรากฏว่าหมดทุกอย่างนะคะ บางอย่างก็อร่อยนะคะ บางอย่างก็รสชาติอาจจะไม่ถูกปากเราเท่าไหร่แต่ก็หมดค่ะ
Ta en sånn der
นี่ปูนิ่มก็หมด
dødsseng her, da. Se hvor dypt det er.
ส้มตำจะเปรี้ยวไปหน่อยนะคะ ต้องลดเปรี้ยวหน่อยนะคะ อีกปลาหนึ่งก็จะเป็นปลากระพงราดพริกนะคะ รสชาติจะออกหวานนิดนึงค่ะ อีกอย่างก็อร่อยแตกต่างกันไปค่ะ ปลากระพงแล้วก็ต้มยำกุ้ง original นะคะ
เดี๋ยวรอบัวก่อน
รอมาก
เราจะ
กดหรือยัง
เออ บอกเขากดก่อนเอาบ้างเลยเชียวอยากถ่ายแล้วบ้างเชียว
เออถ่ายแล้วคุณอ่ะถ่าย
เอา กดยังกดยัง โอเคอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้มาทานอาหารกลางเอ้ยอาหารเย็นค่ะขอโทษค่ะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นคุณ มาทานอาหารเย็นที่ริมน้ำริมทะเล HuaHin นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ระดาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนบ๊ายบายลุงบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ